เอา เดี๋ยว action แล้วเหรอ อ่าสาธุยัง เอาสาธุแล้วเหรอไปไปโรงเรียนกันดีกว่า ตอนนี้ตอนนี้บีเอ็มอยู่ไหนครับ พี่บีเอ็มครับ อ๋อเจอเพื่อนเหรอตอนนี้ตอนนี้หนูอยู่ไหน ตอนนี้หนูอยู่ไหน ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หนูมามาทำอะไรอยู่นี่ไปโรงเรียนเหรอครับ <laughs> เจอเพื่อนเหรอครับ มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้ <laughs> เดินดีๆนะล้มนะ ไป เดินดีๆลูกเดินดีๆมาเดินมา ว้าวช้านะ เดินข้างบนนะ
ผีเปรี้ยวมากเลย
อะไรนะครับ
พ่อระวังนะ
โอเค ดึงดึง เด็กๆเขาทานนมกันด้วย ฮะ ลงมา ใครเดินมา เออเออเออ ไป ห้องเรียนเราอยู่ไหน ไปเรื่อยๆเขาเข้าโรงเรียนกันหมดแล้วนะ เร็ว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 คุณครูมาแล้ว ไป ตอนนี้เราก็ถึงห้องน้องเบียมแล้วนะครับ น้องเบียม เนี่ย สวัสดีสวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีคุณครูก่อนครับสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็ว เอา ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ไปเด้อเจอเพื่อนเยอะเลยสวัสดีครับคุณครูก่อนเร็ว สวัสดีครับ ถึงห้องเสร็จแล้วครับขอบคุณครับ